มาสวัสดีครับ มาพบกับแมทชิงแวนการ์ดโอเวอร์เดรสหรือแวนการ์ดดีนั่นเองอ่ะตบมือวู้ อ้าวมาดูผู้ท้าชิงวันนี้ <coughs> วันนี้นะครับ สมาชิกร้านเด็กๆไปแข่งที่งานใหญ่ที่กรุงเทพกันเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรายังมี นี่ โอเค นี่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากล้องครับมากล้อง มากล้องมากล้อง ชื่ออะไรครับ
ชื่อเคนครับ
ชื่อเคนเล่น
ออฟิศครับ
เฟสออฟฟิศ
โลกมืดครับ
โอ้ใช่อาทิตย์หน้ามีแจก CP03 ด้วยแล้วใครใส่เสื้อร้านนะครับ
เอ้ยของแรง
มีโลโก้ร้านเนี่ย ได้2ชีวิตวันนี้ ยืมมีให้ยืมนะ <laughs> ไม่ใช่เอ้าเฮ้ย
กำลังจะถามตีเลย
ไม่ต้องมีตัวเดียว
เอาเต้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 เล่นอะไรครับวันนี้
ไหนเดียว สีแดงครับ
สีแดงสายออกสายนะ
สไลด์เอครับ
อะไรเยลโล่
อ๋อไข่นกนี่เอง
โอเวอร์ไดรฟ์
มา
โอ้
เดี๋ยวเรามา
ตัวเดส
ทอยลูกต่อทอยลูกต่อกันเลยดีกว่าอ้าวประชาสัมพันธ์นะครับ วันพุธที่ถึงนี้พุธที่ 27 นะครับ DBT 03 ของเสริมอันน่ารักของเราภาคดีก็จะออกนะครับ แล้วก็มี sleeve น่ารักด้วย นี่สีมี sleeve สีขาวที่ใคร หลายๆคนถามเข้ามา อะไร แบ็คเอาท์แบ็คเอาท์
แต่หลัง sleeve นี้เท่มากเลยนะ
ทำไม
ไม่เห็นหลัง sleeve ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
เอ้าอะไร
อะไรวะเนี่ย
แค่นี้แซวอ่ะแซวอะไรวะ
มัน
โฮ้ย
อ้าวใคร
ไม่เปลี่ยนมือ
โอเค
ฮะ
ไม่เปลี่ยน
โอเค
เตอร่อยไม่เปลี่ยนนะ
โอเค ดีที่ยังเปลี่ยนได้ เป็น3ใบ
เฮ้ย
ดีแล้วดีแล้วที่มันเปลี่ยนได้
ดูพี่เตเป็นยังไง นี่พี่เตเรา
เริ่มกันนะก็เทิร์นจั่ว
โอเคแล้วเลย
ออกตัวให้เราไม่ออกตัวดีกว่าเดี๋ยวจบ
ทิ้งฮิวครับไลท์เสิร์ชโลกครับโอเคครับ
ถามหน่อยว่าจบเกมนี้ ผ่าเด็กได้ไหม โอ้ดีกว่าเคยว่าอะไรนะครับนี่มันอบกันหมดเลยว่ะ
เอาโลกขึ้นมือ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยการสับการ์ดที่รุนแรง
แล้วล่วง
ตูมซองระเบิด
นี่อะไรล่วง
มีอะไรร่วงไหมเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีเสียงอะไรร่วงเลย
ผ่านเลย
เริ่มต้นจั่วหนึ่ง โอ้แล้วจั่วเป็นตัวนี้ซะด้วย ไร skill นี้นะโดนทิ้งในช่วง
ยัสโซ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ride phase ยัดส่งแล้วก็เริ่มหลังจั่วหนึ่ง
มันกดอยู่แล้วใครเหมือนใครเรียกแล้วเราไป ใช่
เริ่มมือตีแหวน
ไม่ป้องกัน
เช็ค
จะไม่เช็ค
เชิญ
พัฒจัว
ให้แดงผมเปล่า
ให้ดิแบบหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งไลท์ เซตออเดอร์
โอ้ยออเดอร์เลขโคเทนเหรอ
บาสโดด จิ้มแวนบวก5,000
15,000 สองตัว
ไม่โผไม่โผ คอ คอลงเปิด3
หยิบโลกใช่ไหม
เยสเซอร์ไม่มีแตะเรียงใต้กอง
อ่า
เพราะฉะนั้นวัดเลย
เข้าเลย
อือ
ฟอนนิเกอร์แถวหน้าบวก10,000
23
ไม่กันเช็คโรนิเกอร์พลังแวนจวนหนึ่ง
โอ้โห
เข้าโซหงายผ่านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มืออะไรวะเนี่ย
ฮะ
มืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพวกเขา
ทิ้งที่สตอร์ เฮ้ยจะเกิดเปิดก่อนละไอ้สกิลเสิร์ชทริกสตาร์ลงมาช่องเหลี่ย จุดสอง มือสองบิดข้าง
ให้เลย
ไม่เข้าต้องเช็คใคร คี
อ้าวช่วงหลังใช่ป่ะ
ไม่ให้แบบให้ห้า
โอเค พัฒจุ
เอาเลย
ทิ้ง ไลท์
ออฟฟิศโต
ยังไม่มี set order แต่ลงเปิด3ไม่มีมาเดิม
โอเค <coughs> น่าสงสารจริงๆ
กดเลยก็ได้โซบัส2
ทำไร
retire token 2ใบ เอ้ย retire ตัวนี้2ใบโดด
อ๋อเป็น skill ของคนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับโซบัส retire ตัวเองแล้วก็โดดโทเค็น2ใบ
อ๋อ
ใบหนึ่งผู้ผิดครับ
มันเท่าไหร่ครับ
18,000ครับผม
โอเคเข้าก่อนเลยครับ
18,000
ไอ้
โอเคฮิวไม่ได้
ฮิวฮิวฮิว
ฮิวพาวนี่
โอเค หมู double heal
โอ้ โห double ฮิวจังหวะแบบนี้
พาวนี่
โอเคเช็คครับ ไม่ trigger
25ครับผม
แต่คะแนนอยู่ใน252คะแนนเนี่ยปล่อยมาเล่นหนึ่ง
25อีกรอบครับ
อันนี้ต้องการแล้ว ลดอีก5,000
จบเทิร์นเลยครับ
ทิ้งมังกรอันนี้เข้าโซ ไล่เป็นมหาโนวาน่า
โอ้โห
skill ของเลยูสวัสดหนึ่ง search เวลิน่า
นี่มาเข้าโซของดี
ใบเก่ง
ขอทิกสตาร์ โอเวอร์เดสเป็นอารุ
อือหือเดฟไปแล้ว
แล้วก็ โอเวอร์เดสเป็น
โอ้โหเดฟฉัน
เดสเปกเตอร์
ขออนุญาตนะครับ
ได้พลังตาม Original Des ทั้งหมด
โอเค
โอเค มันตี้คาบัสหนึ่งปัทนาบวกหมื่น
ไม่ป้องกันครับผม
โอเค twin drive first check board second check board
ได้ไปเช็คครับที่
โอเค30ตี van
ค่ารู้เท่าไหร่
โอ้มหาศาล5 28 41กดเทคเป็น41ใช่ไหมแล้วก็บวกอีก แล้วนะ41บวก10,000จากอันนี้เป็น51ถ้ากดเทคจะบวกอีก15,000
ข้างนั้นเท่าไหร่
40,000 40,000 ป่าวะแบบนะ20,000
5
20,000บวกหมื่นใช่40,000 30,000
30,000
ใช่ไหม20,000แล้วก็บวกหมื่นไม่ได้ทิก30,000ถูกแล้ว
38,000
โอเค ไม่กดเทค
ที่เดียว
ใช่ที่เดียว
โอ้ย
ทานเชิญ
สแตนดอร์
โอเค
เพอร์โซนาไล
อือหือ
จุ่ม
เพ้อสักที
เด่นไม่ได้ แวนเลยครับ28,000
28,000เพื่อความชัวร์ไว้ก่อน
ก็เพ้อมา
PG เลยเพื่อความชัวร์
ทวินครับเฟิร์สฟอนต์
โอ้โห
เซคันไม่มี
แล้วก็ได้ PG
35,000
35,000ค่านั้นจะเบากว่า
เท่ากัน ได้ฟอนต์
อ๋อสองลูก
ฟอนต์ไงฟอนต์ไง
สองลูกแล้วก็ persona ใช่ป่ะ
ครับผม
งั้นปล่อยก่อน คีบพลังแวน
อือหือ
35,000อีกแล้ว
ชิดแล้ว
15,000
ผ่านครับผม
อะไรคำอะไร
ไลท์ persona ไลท์จวนหนึ่ง
ไม่ได้ขำจะร้องไห้
โอ้โหเออ
ไม่ได้ขำจะร้องไห้
เอสเปกเตอร์
นี่เกี่ยวกับว่าเพลก็
เอสเปก คาร์บันหนึ่ง ปัดแถวหน้าบวก10,000เป็นบวก20,000ตุ๊บ
ไม่ป้องกันครับผม
โอเคสวินไรท์เฟิร์สเช็คฟอนต์แถวหน้าบวก 10,000
อือหื อ
เซคันด์เช็ค ดูหน้า
ดาเมจเช็คครับ ฟอนต์ครับธนาบุญ
โอ้โห
โอเค18 28 58 58ฮิตลุก
58ใส่แหวนใช่ไหม
ใช่สิแวน ฮิตบะ
43ไม่พีจีเลย
โอเค เมื่อกี้ไป
5ใบ
คาร์บัสหนึ่งกดถอดออริซันเดกด้วยบวก15,000
เท่าไหร่
อันนี้30,000นะอันนั้นไป43ไว้ก่อน43 56 66 71บวก15,000 86 2คิ
โซฟิกะ
อือหือ
โอเค ออริจินเน็กลงหมด
นี่ โอ้ยไส้ไหลไส้ไหล
พันเชิญ
ใส่เฮง
กดท่าใหญ่แล้วไส้ไหล
สแตนดอร์ เพอร์โซนาไร
โอ้โห
โอ้ยจัว
ไปเพลิน ไปเพลินอีกรอบแล้ว
ได้แล้วดีเดียวเซ็ตออเดอร์
โอ้ยโลก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โซจัว ฟาร์มแล้วมันต้องฟาร์มแล้ว
เอาแล้วมันมีโลก
เข้าบาร์2ครับกระโดด โทเค็น3ใบ
อือหือ มันมืดมืด
43
อวิโซ
กว่าจะได้เล่นได้เล่นนะดี
สาม ยากมากเลยตอนนี้43ยังไงก็ต้องปล่อยอันหนึ่งแล้วเราต้องไปวัดกับฮิวเหรอ
โอ้โห
แล้วนะ 43
ก็วัดเลยเหรอ
กว่าจะได้เล่น
เกมนี้
PG ไว้ก่อน
ถือว่า
ครับทวินได้ครับเฟิร์ส
จีไว้ก่อน
คิ
โอ้โห
โอ้โห
เท้าข้างนี้ครับ
ขี้ด้วย
เซคันครับฟอนครับ
โอ้โหห้นักจริงๆ
โอ ย
โอ้ย20,000เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยขออนุญาต
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
อันนั้นเอา60,000
เปล่าบวกขีนี่บวกขี
เอ้ยเลขสองอะไรวะ
โอ้ย 60,000
อ๋อนี่บั๊กตะบั๊กตะบั๊ก
60,000 สองคี
เอาหนึ่ง
โอ้โห62,000
มีคิดได้ป่ะ
เอา
อ๋อคีคีอ่ะคีอ่ะคีอ่ะ
เอาด้านคีหนึ่ง
เอาแล้วอันนี้ก็คีแก
อ๋อคีหนึ่งตีก่อนนะ
ให้คิดตัวไหนเอาคีเดียวตีก่อน
มาคีคัน
หนึ่งคีตีก่อนเท่าไหร่40,000
ครับ
วัดชัยอ่ะเรียบร้อย
เอื้อ คี โอเวอร์อยู่ไหน
มันไปไหนหมด
เอาไส้ไหล
โอ้โหอยู่ใต้กองสุดเลย
มันไปไหนหมด โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันมีสอง PG ไหวไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกมจบแล้วยังไหลอะไรอยู่
ไม่ไหว กดสุดละ
ไม่ใช่อะไรนะออเดอร์ผมไปไหนวะ
มันเกิดอะไรขึ้นอะเต้ ฮะ
เขามีสอง PG เลยเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นเต้มันแตก
เรา
ผมมีอะไรจะพูดแล้วพี่
ผมฟาร์มมานานแล้วครับโอเวอร์มันขึ้นมือผมมาแล้ว ผมฟาร์มแล้วครับโอเวอร์มันขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห
แต่ดีใจสุดก็ใบนี้
โอ้โหไม่ไหว ผมไม่ไหวพี่
ฮะ
โหยไหว
พี่บอลครับดีใจสุดใบนี้แหละ
ไหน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 
นี่แหละกว่าจะมา ไม่งั้นผมได้อะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่งั้นผมได้อะไรทำไมมา
<laughs> โอเค จบกันไปครับ
เหนื่อย รู้
เดี๋ยววันพุธที่27นะครับอย่าลืมนะครับของเสริมภาคดี BT03 แบบเต็มๆนะครับจะออกนะครับใครที่ ยังไม่ได้ซื้อก็สามารถซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านมาพีกันได้ครับส่วนวันออกก็ซื้อได้ตามปกติเช่นเคยเอ้าเดี๋ยววันนี้ให้แชมป์เขาโบกมือ bye bye กันหน่อย
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยเขามียักคิ้วหรือตาอะไรกันด้วย
ไม่
<laughs> โอเค bye bye สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
คลิปหน้า